บีทำธุรกิจนี้มาแล้วเข้าปีที่ 8 ค่ะ ความเชื่อในการทำธุรกิจนี้ก็คือการทำงานที่มีมาตรฐานและการรับผิดชอบอย่างสูงใน เหตุต่างๆเนี่ยจะทำให้ธุรกิจเรายั่งยืนเติบโตค่ะอย่างมั่นคงค่ะ บีมองว่าธุรกิจรับทำความสะอาดเนี่ยค่ะเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ทำกันได้ง่ายๆมั่นใจว่าถ้าเราควบคุมคุณภาพของงานให้ดีแล้วก็รับผิดชอบในงานที่เกิดขึ้นเนี่ยลูกค้าก็จะใช้เราไปในระยะยาวการทำธุรกิจบริการไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดหรือการซักรีดต่างๆเนี่ยลูกค้ามักจะไม่เปลี่ยนเจ้าบ่อยๆถ้าไม่มีปัญหาอะไรที่มันร้ายแรงนะคะเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราจะได้ลูกค้าระยะยาวไปเรื่อยๆแล้วเราก็มีการสะสมลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆนะคะหมายความว่าเราก็สามารถ เลี้ยงชีพด้วยอาชีพนี้ไปได้ในระยะยาว จริงๆบางคนอาจจะคิดไม่ถึงนะคะว่าการธุรกิจทำความสะอาดเนี่ยช่วยให้คุณค่ากับสังคมยังไงบ้างอย่างแรกเลยคือ เราสามารถไปทำความสะอาดให้ลูกค้าได้มีบ้านสะอาดๆอยู่แล้วลูกค้าก็เอาเวลาตรงนั้นที่จะต้องมาทำเองเนี่ยไปทำงานที่มันสามารถหาเงินได้มากกว่าการมาจ้างเราหรือแม้กระทั่ง นักธุรกิจที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับให้เช่าบ้านคอนโดพอผู้เช่าย้ายออกเนี่ยเราไปทำความสะอาดบ้านเขาสะอาดเอี่ยมพร้อมผู้เช่าใหม่ย้ายเข้ามาอยู่พอมีคนมาดูบ้านมาดูคอนโดเนี่ยพอมาเจอห้อง สวยๆหอมๆแล้วก็สะอาดๆเนี่ยค่ะมันช่วยให้ง่ายต่อการตัดสินใจที่จะเช่าหรือซื้อสินทรัพย์นั้นๆด้วยอะค่ะ ความสุขของบีเนี่ยก็เหมือนเป็นการที่ได้เห็นคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพนักงานต่างๆได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ มี อาชีพมีรายได้แล้วก็อยู่กันแบบ มีความสุขอบอุ่นอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เราได้เห็นตรงนั้นเราก็ทำให้เรามีความสุขไปด้วยสดๆร้อนๆนะคะสถานการณ์โควิดเมื่อปีที่แล้ว ก็มีสามารถมีลูกค้าเพิ่มมาจากการแนะนำ ลูกค้าดีๆจากเพื่อนใน BNI ก็ทำให้เรามีอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะหาลูกค้ามาเพิ่มจากปกติที่เราหาอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะอยากฝากนักธุรกิจทุกคนนะคะว่าจงพยายามทำความรู้จักกับคนใหม่ๆการเข้ามาเป็นสมาชิก BNI เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่คุณเข้ามาเป็นสมาชิกปุ๊บคุณจะได้เพื่อนใหม่ทันทีอย่างน้อย 50-60 คนและทุกคนที่เป็นเพื่อนใหม่ของคุณนั้นคือเจ้าของธุรกิจมันจะดีแค่ไหนที่เราจะมีเพื่อนเป็นเจ้าของธุรกิจแตกต่างกันแล้วทุกคนพร้อมให้คำปรึกษากับคุณโดยฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วเราก็จะสามารถเติบโตไปด้วยกันผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ